ครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับ ทหารที่พูดถึงเรื่องการเมืองพูดถึงเรื่องของแวดวงทหารด้วยกันโดยที่ไม่เกรงอกเกรงใจ ว่าเป็นอย่างไรวันนี้บ้านเมืองของเรา อยู่ในวงวัฏจักรวังวนที่คนเขากำลังเกิดความรู้สึกว่าบางคน ก็เกิดความเบื่อหน่ายการเมืองไปไหนเดี๋ยวนี้แท็กซี่ก็บอกว่าเบื่อ ไม่รู้ว่าบุคคลท่านนี้เบื่อด้วยหรือเปล่านะครับพลตรีด็อกเตอร์ขัตติยะสวัสดิผลหรือว่าเสแดงสวัสดีครับเสแดง
ครับ
ขอบคุณนะครับวันนี้
ครับ
ที่ ให้เกียรติแก่รายการมาก
ครับ
แต่งชุดพรางมาออกรายการวันนี้สถานการณ์บ้านเมืองไม่ดีหรือว่าเตรียมพร้อมยังไงครับ
ก็ต้องเหมือนเพราะว่าในศาลก็จะตีกัน
คนในศาลก็จะตีกัน
ในศาลเนี่ยยังทนายความยังถูกตีในศาลแล้วจะมีความปลอดภัยที่ไหนเพราะว่า
ทนายความไหนถูกตีแล้วครับที่จริงไม่ค่อยมีเรื่องเป็นไร
ทนายความของพี่เสรีผบ.ตำรวจคนที่แล้วถูกตีในศาลใช่ไหม
อ๋อ เห็นคนเขาบอกว่าเสแดงเนี่ยถูกเชิญไปด้วย
มีคู่ความผมด้วย
กรณีที่ทนายความของ ท่าน เสรีเนี่ยถูกตี
ครับคือผมก็เลยบอกว่าถ้าจะมาเชิญผมเนี่ยต้องเชิญทุกคนหมายว่าต้องเชิญพี่พัชรวาทด้วยพลเอกพัชรวาท
อ๋อ ครับ
พลเอกประสิทธิ์เดชกุญชรด้วยพลตำรวจเอกโกวิทพัฒนะด้วยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยถูก พี่เสรีฟ้องหมดใช่ไหม
อ๋อครับ
ถ้าจับต้องจับหมดทุกคนพอจับหมดทุกคนก็เลย เลิกกันไปแล้วผมบอกว่าจัดฉากตีเปล่าก็หมายความว่า ไอ้ทนายความเนี่ยเองตีทนายความเขาออกมาบอกว่าใครเอาหัวมาจัดฉากหัวตัวเองมาตีก็บอกไม่ใช่คนจัดฉากคือนายมึงเพราะว่านายมึงอะตีหัวมึงเองไม่ได้ทำเรตติ้งแล้วก็มาแถลงข่าวอยู่ข้างเตียงอะไรต่างๆ
รู้สึกว่าเสแดงเนี่ย
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
จะฝังใจอยู่กับตำรวจยศพลตำรวจเอกที่มีสอเสือนำหน้าทั้งสองเสืออักษรอื่นไม่สนใจอะไรเลยครับ
บังเอิญครับบังเอิญ
อ๋อบังเอิญ
ครับ
สอแรกคือสอสัน
ครับ
สอที่สองคือสอเสรี
คุณสิริครับ
เป็นทหารที่มีคดีความเนี่ยเยอะมาก
ครับ
ผู้คนกำลังติดตามกันอย่างใจจดจ่อ
ครับ
คนเจอคราใดก็มักจะถามเอ๊ะเสแดงขึ้นศาลอีกแล้ว
ครับ
ชนะมากี่คดีและแพ้กี่คดีครับ
ก็ตอนหลังนี่ชนะหมดเพราะว่า ตอนครับที่เรายังไม่ชำนาญศาลเนี่ย
อ๋อ
ศาลนี่มันก็เหมือนกับพื้นที่การรบอ่ะคือศาลเนี่ยท่านจะต้องทบทวนเหมือนกันนะศาลเนี่ยเพราะว่าเวลาคนถูกฟ้องคดีเนี่ยจะไม่มีความรู้เรื่องระบบศาล
ครับ ครับ
คือผบ.ตำรวจทั้งสองคนเนี่ย
ครับ
ลากผมมาศาลทั้งคู่คือสู้ไม่ได้ในหลักรัฐศาสตร์ไงอย่างผบ.ศาลนี่ก็ทางรัฐศาสตร์ก็สู้ไม่ได้
ครับ
ทางพี่เสรีก็สู้ทางรัฐศาสตร์ไม่ได้
ครับ
ทั้งสองผบ.เนี่ยท่านลากผมเนี่ยมาศาลทั้งคู่พอลากมาศาลระบบศาลนี่เราไม่ชำนาญ
ครับ
จะมาผบ.ศาลนี่ผมเจอไป20 ล้าน
ถึงแม้จะชำนาญระบบศาลแต่ผู้พิพากษาก็ท่านก็ไม่ได้ว่ากันไปตาม
ไม่ระบบมันมีขั้นตอนทางกฎระเบียบของศาลเช่น ไม่มาศาลเนี้ยไม่มาศาลเขามีการวางยากันคือ
ออกหมายจับ
ทนายหายอะ ทำยังไงไม่รู้ทนายหายอะ
อืม
แล้วบางทนายบางทีโดนอุ้มมาแล้วนะ
อืม
อุ้มไม่ได้ต้องซื้ออะไรต่างๆเงี้ยคือทนายหายไปพอหายไปปั๊บเราไม่มาศาลตามวาระเงี้ย
ครับ ครับ
ผู้พิพากษาก็รอฟังคำพิพากษาเลยโดยที่ไม่ได้สืบพยานโดยไม่ได้สืบจำเลยเลยผมเลยติดคุก4
ครับ
เดือนเพราะว่าเราผิดระเบียบศาลไอ้ตัวนี้ไม่ทำงาน
ติดคุกก็คือจริงๆถูกพิพากษาจำคุก4 เดือนแต่ว่ายังไม่ได้ไปถูกขังจริง
มันมีศาลอุทธรณ์กับศาลฎีกาแล้วก็มีการประกันตัวได้
ๆครับ
ดีแต่ว่าถ้าคดีประกันตัวไม่ได้ก็เสร็จก็ไปแล้วใช่ไหมดีกฎหมายมันเขียนไว้ว่ายังถือว่าบริสุทธิ์อยู่
ครับ ครับ
ทางรัฐธรรมนูญก็ต้องเขียนว่ายังบริสุทธิ์อยู่
ครับ
ฉะนั้นประชาชนทั่วไปเนี่ยศาลจะต้องเห็นใจอันหนึ่งว่า
อ๋อ
จะไม่รู้เรื่องระบบ ระเบียบศาลศาลนี่ก็พยายามทำหนังสือนะ
อ่า
ออกมาให้อ่านอ่านไม่เข้าใจหรอก
ครับ
เพราะว่าคนทั่วไปก็อ่านหนังสือไม่ออกคนมันนอกคนที่ เราเป็นนายพลแท้ๆเรายังไม่รู้ระบบศาลเลย
แล้วเอาเวลาไหนไปรับราชการครับ เพราะว่าขึ้นศาลจะเยอะ
ก็จบไปเลยก็คือ ช่วงเนี่ย7 ปีมาเนี่ยที่รบกับผู้บัญชาการตำรวจ2 คนเนี่ย
อ่า
เลิกกันไปเลยก็ดีแต่ว่าเป็นนายพลประจำ
อ๋อ อ่า
ก็ไม่ต้องทำงานไปเซ็นชื่ออะไรต่างๆใช่ไหมไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหลักก็มาขึ้นศาลอย่างเดียวจนกระทั่ง
ก็ถือว่า
ค่อยๆชำนาญขึ้นกลายเป็นว่าไม่ใช่ว่าถูกรู้กฎหมายไม่ใช่ว่าถูกหรือผิดแล้วนะชำนาญรู้หลักรู้กฎหมายเช่น อย่างพี่เสรีเขาฟ้องผม34 คดีเนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทเนี่ย
อืม
สู้ไปสู้มามันไม่ใช่หมิ่นประมาทแล้วมันกลายเป็นฟ้องซ้ำฟ้องซ้อนเบิกความเท็จ
อืม
คือกลายเป็นผมจึงสามารถที่จะฟ้องกับ
อืม
ผู้จัดการตำรวจพี่เสรีได้ว่าเป็นฟ้องเท็จเบิกความเท็จ
อืม เดี๋ยวผมคั่นนิดหนึ่งมีคนบางทีก็คิดว่าเอ๊ะเสแดงเนี่ย คงจะเพราะไม่รู้เรื่องอะไรมั้งเดอเดอดาดาเฟ้อฟ้าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องไม่รู้ราวโดนฟ้องเยอะจริงๆเขาบอกเสแดงเนี่ยรู้เยอะอยากจะถามเลยที่เสแดงเรียนจบอะไรมาบ้างก่อนอ้าวหนึ่งเตรียมทหารรุ่นไหนก่อน
ทหารรุ่น11
เตรียมทหารรุ่น11
ก็สอบพร้อมผู้จัดการ
เฟ้อฟ้านี่สอบเตรียมทหารไม่ได้แน่
สอบผู้จัดการทหารบกพร้อมผู้จัดการทหารบกเนี่ยแต่ท่านเป็นเพื่อนกันก็สอบได้ก่อนตรวจวิชาโนชาด้วยกันก็สอบได้ก่อนก็เก่ง
อ่า อ๋อ อ๋อ ออกกวดวิชาด้วยกันท่านผบ.ทบ.เนี่ยนะ
แล้วก็เขาติดก่อนเขาติดรุ่นพี่ทักษิณ
ทักษิณโทษทีเตรียมทหารรุ่นที่เท่าไหร่นะ
แล้วผมก็มาติดรุ่นปีที่หลัง 11
11นะ
11
แล้วก็จปร
จบรก็เอา11บวกเข้าไปเป็น22
รุ่น22 แล้วโรงเรียนเส
ฮะ โรงเรียนเสชุดที่63
รุ่นที่ 63แล้วไปอบรมในต่างประเทศ
ครับ ต่างประเทศก็มีไปดูงานธรรมดาแต่ไม่ใช่เป็นเด็กเรียน เรียนแบบสอบภาษาอังกฤษผ่านแล้วก็ไปเรียนต่างประเทศ
จปรนี่ปริญญาตรีได้
ก็ได้เพราะก็จะให้วทบ
วิทยาศาสตร์บัณฑิต
หาวิทยาศาสตร์บัณฑิต
แล้วก็มาเรียนต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยไหนครับจุฬาก่อน
โอ้ผมมา จบครุศาสตร์จุฬา
จบครุศาสตร์จุฬาก็ปริญญาตรี
ฮะ
แล้วก็
จบโทนิด้า
จบโทนิด้าและปริญญาตรีที่ไหนครับ
แล้วก็ไปเรียน
ศรีปทุม
เศรษฐศาสตร์ที่รามคำแหง
จบเศรษฐศาสตร์ปริญญาตรีรามคำแหง
จบนิติศาสตร์ จบนิติศาสตร์ศรีปทุม
นิติศาสตร์ศรีปทุม
ฮะ
แล้วก็จบปริญญาโท
แล้วไปจบด็อกเตอร์ที่ UMP ปริญญาโทที่นิด้า
จบปริญญาโทนิด้า
ครับ
แล้วปริญญาเอก
ปริญญาเอกที่ UNP University of North Philippines
แสดงว่าไม่ได้ซื้อมาเหมือนที่เขาว่ากัน
อันนี้มหาวิทยาลัยใหญ่
มหาวิทยาลัยใหญ่
ผมลงต้องลงเว็บไซต์ไม่งั้นคนเอาตายเสแดง .com เนี่ยเพราะว่าคนเขาติดตามต้องลงว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐเรารับใหญ่โตทีตั้ง
นะ
5-6 พันคนอะไรเงี้ยต้องลงให้ใหญ่โตไว้
แสดงว่าจบปริญญาเอกโดยเรียบร้อย
เป็น U เป็น State U ครับ
เอาละครับถือว่าเสแดงเป็นทั้งนักวิชาการ
ครับ
นักการทหาร
ครับ
แล้วก็นักการเมืองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่ชีวิตเนี่ยเหมือนกับมีวิบากกรรม
ครับ
ต้องมาขึ้นลงขึ้นศาล มีความภาคภูมิใจในความเป็นทหารของตัวเองยังไงบ้างแล้วก็มีความรู้สึกว่าทหารเสียรังวัดไปในกรณีไหนบ้างครับ
ก็คือตอนที่ขั้นแรกเนี่ย การที่มันออกมาสู่โลกภายนอกเนี่ย
ครับ
คือหลังจากเราเป็นผู้หมวดผู้กองผู้พันเนี่ยแล้วพอกำลังจะถึงผู้การเนี่ยใช่ไหมมันก็ถูก
ผู้การคือพันเอกอ่ะ
ตือหักเหซะก่อนเนื่องจากว่า เกิดการปฏิวัติรสช.
อ๋อ
เราก็ไปรอรับผู้การมนูญไปรอรับสมัยยุคพี่เหลิมหนีนอกประเทศนะฮะ
อ๋อ
รสช.โดย
พี่เหลิมนะครับเหลิมพรหมเลิศเหรอฮะ
เหลิมว่าจะเหลิมอยู่บำรุงฮะก็
เพราะมีสองเหลิม
ผมก็เลยไป เข้าสู่โลกภาคการเมืองก็ไปเป็นทศรัฐมนตรีช่วยทรงระหม
อ๋อ
ปี36ฉะนั้นเราจะรู้เป็นทหารที่ออกมานอกกรอบแล้ว
ครับ
มารู้เรื่องการเมืองแล้ว ปี36ก็มาจากผู้หมวดผู้กองผู้พันผู้การอะไรต่างๆเนี้ย
ครับ
มันหักโป๊ะเนี่ยเราก็อยากเป็นผบ.พลอยากเป็นรองแม่ทัพเป็นแม่ทัพเป็นห้าเสือทบเหมือนกับผู้การทหารบกคนปัจจุบันเหมือนกับแม่ทัพท่านประยุทธ์คนปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมฮะเราก็ทุกคนอยากเติบโตงี้นะเป็นตปลมัน
อยากเป็นแบบประธานคมช.อะไรอย่างนี้อยากเป็นมั้ง
อยากเป็นอย่างนั้นหมดอ่ะที่มันหักโป้งขึ้นมาเนี่ยก็ออกมาอยู่ปี2536ก็มาอยู่เป็นทศรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมพลตรีสมบัติรอบทอง
ครับ
จากนั้นก็มาเป็น อยู่กับท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอาทิตย์กำลังเอก แล้วมันหักเหต่ออีก
ครับ
เขาช่วยไปปราบแรงงานเถื่อนที่กระทรวงแรงงาน
ครับ
ก็เลยไปอยู่กับท่านดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานตอนนั้น
ครับ
มันก็ไปเรื่อยๆมันไหลไปต่ออีกเพราะอยู่กรมน
ครับ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงในก็เป็นภาคพลเรือนอีกเหมือนกันไปอยู่กับพลเอกพัลลภ
ครับ
ปิ่นมณี
ครับ
ตอนนี้เริ่มจะกำลังจะฉายเดี่ยวแล้วกำลังฉายเดี่ยวก็ไปตามล่ามือปืนเพราะมีการยิงกันแล้วไปเคลียร์เรื่องเลือกตั้งระหว่างกำนันเสียกับท่านพลตรีสอนชัยมนตรีวัฒน์ซึ่งมันทำให้เสียงบประมาณซ่อมไม่รู้กี่ครั้งเนี่ย ก็พอหลังจากนั้นปีนึงก็ยิงกัน ก็คือตำรวจยิงทหารเป็นมือปืนที่ตำรวจผมก็ตามล่ามือปืนที่กลายเป็นตำรวจ และตำรวจประจำการด้วยตอนนี้ไปปะทะกับผู้การทหารผู้การตำรวจละผบ.ตำรวจ
ครับ
เนื่องจากว่าไอ้เด็กสองคนนี้มันเป็นตำรวจ
อืม
ก็มีการปะทะกัน
อืม
พอปะทะกันปั๊บก็ มีการอุ้มกันออกหมายจับปลอมซึ่งผมก็ชนะคดีหมดใช่ไหมออกหมายจับปลอมอุ้มกันพออุ้มเสร็จเนี่ยได้พลโดนอุ้มเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นมันเป็นยุครัฐตำรวจเนี่ยทุกคนก็กลัวหมดผมก็หันมามองหน้าผู้บัญชาการทหารบกบอกเฮ้ย คล้ายๆว่าเหมือนลูกแบบมองพ่อ
ครับ
ผมโดนอุ้มอ่ะพอสหมาจับตีมาจับเลยตอนตี
อ่า ตอนนั้นใครเป็นผบ.ทบ.
1:30 ตอนนั้นท่านสุยุทธจุลานนท์
อ่า
ท่านสุยุทธบอกเฮ้ยเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนตัวพูดช้าๆทำไมพูดอย่างนี้นะเรื่องส่วนตัวว่าเฮ้ยเรื่องส่วนตัวได้ไง
ครับ
นายก็ทิ้งใช่ไหมแล้วก็มาผบ.สมทัศน์ก็ห้ามแต่งชุดพรางมาหาพี่ประลบอีกพี่ประลบก็ไม่เล่นดูเพราะว่ามีการล็อบบี้กันท่านนายกล็อบบี้หรือยังไงผมไม่ทราบพี่ประลบก็ไม่
อ่า อ่า ครับ
คือก็ ท่านก็จะ ไม่สู้อ่ะใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
ก็ไม่ให้สู้อ่ะใช่ไหมฮะ
อ่า
เราเลยต้องปล่อยเดียวไม่มีใครรับผิดชอบใช่ไหมก็ต้อง
อ่า
สู้เดียวเลยข้ามมาคนเดียวเลยอย่างนั้นก็ลุยกันเลยก็ลุยกับผบ.ตำรวจมา
ครับ อืม
พอลุยกับผบ.ตำรวจมาก็ใช้เวลาลุยตั้งแต่ปี 45 46 47 48 47จนกระทั่งผบ.ตำรวจเด้งไป
ครับ อืม
ใช่ไหมลุยกันแบบว่าชกแบบ fighter แบบเข้ามุมใส่กันมันต้องแบบมวยวัดโป้งเข้าลูกตาไปคนหนึ่ง
อ่า
ล่วงไปผบ.สันก็ท่านก็ล่วงไปก็ถูกออกจากถูกไปกลางอากาศก่อนแต่โดนบิ๊กจิ๋วปลดกลางอากาศไปใช่ไหมฮะจากนั้นก็ต่อมาก็เครื่องติดเรามีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมในนั้นเพราะว่าเนื่องจากว่าตำรวจมีอำนาจสืบสวนสอบสวนจับกุมคุมขังเป็นกฎหมายระบบ
อ่า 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 อืม
civil law ไม่แยกอำนาจสอบสวนจับกุมใช้สูตรสำเร็จเราเพิ่มรู้เรื่องกฎหมายเพราะทหารมันมีวินัยคุมอยู่
ครับ
ทหารนี่ยังไม่เคยหลุดมานอกกรอบเพราะว่าวินัยเรากลัววินัยมากกว่ากฎหมาย
อ่า
ฉะนั้นแต่ผมออกมาเฮ้ยอย่างนี้มัน
วินัยกลัววินัยนี่ไม่ใช่วินัยพัทยากุลใช่ไหมปลัดกระทรวงไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะวินัย ท่านนั้นเป็นปลัดกระทรวงครับอันนี้วินัยคือวินัยของทหาร
ครับ
วินัยทหารเรากลัววินัย
ปลัดกระทรวงก็ย้ายได้ไม่ใช่เหรอครับ
ปลัดกระทรวงก็ย้ายได้ครับ
มีอำนาจย้ายได้เหมือนกันใช่ไหม
มีอำนาจปลัดกระทรวงนี้ปลดได้ ปลดข้าราชการได้ด้วย
ครับ
ครับอำนาจของปลัดกระทรวงเนี่ย
ครับ
ทีนี้ก็ เราก็เครื่องติดเราเลยรู้ว่าอ๋อตำรวจไม่สามารถใช้กฎหมายรังแกประชาชนได้มีอำนาจสืบสวนสอบสวนจับกุมคุมขังสูตรสำเร็จเพราะเป็นกฎหมายระบบ
อ่า ครับ
เขาเรียกว่าระบบกล่าวหาคือหมายความว่าไม่ไต่สวนแบบของฝรั่งฝรั่งเขา common law ใช่ไหมฮะ
อ่า ครับ
พอมาก็ปรากฏว่ามีการจับบ่อนปอประตูน้ำ
อ่า
จับบ่อนประตูน้ำซึ่งการจับเนี่ยมันก็มีกฎหมายปปงได้รางวัล 40% อะไรต่างๆ
ครับ
แต่การจะจับอะไรคนเนี่ยก็ต้องมาเอามีพยานหลักฐานนะผู้หญิง 30 กว่าคนเนี่ยไปบอกว่าไอ้ปอประตูน้ำเนี่ยเป็นเจ้าของบ่อนจริงไอ้ผู้หญิง30
อ่า
กว่าคนเนี่ยมันโดนตำรวจกลุ่มหนึ่งกดดัน เพื่อจะไปจับไอ้ท่านได้ประชุมกันว่าจะไปขอความช่วยเหลือใคร
อ่า แสดงว่าเสแดงนี่รู้ไตการทำงานของตำรวจหมดเลยสิ
ฮะเขาประชุมกันว่าควรไปขอความช่วยเหลือใครด้านเอาลาบมาให้ผม
อ่า
ก็มาขอความช่วยเหลือผมพอผมช่วยผมก็ไปรบกับพี่เสรีเรียบร้อยเลยพอสู้กันไปสู้กันมาพี่เสรีก็โดนย้ายจากเจเลเป็นสบ10แพ้ผมอีกนะ
อ่า อ่า
ทางหลักรัฐศาสตร์แพ้หมดเหมือนบปสันนะ
อ่า
แต่ทั้งสองคนเนี่ยลากมาศาล
อ่า
ลากมาศาลคือการใช้การฟ้องจะเห็นว่าที่เขาฟ้องกันโครมๆเนี่ย คืออาศัยศาลเป็นหลักไง
ครับ
คือทำธุรกรรมกับศาล แล้วก็ศาลเนี่ยเขาจะเป็นนักให้บริการใครมาฟ้องก็มาหมดแล้วศาลนี้เขาจะไม่มีเอาหลักรัฐศาสตร์มาจับ
ครับ
จะมาว่าไอ้นี่ยิงแม่นี่ก่อนไอ้นี่เลยกลับไปยิงพ่อกันนะตรงนี้ต้องนิติศาสตร์คืออย่างสมมติว่าเราเข้าไปอ้อนศาลอย่างเงี้ยสมมติว่าเราไปเจอศาลแล้วคนเราไปอ้อน
เอาหลักฐานอย่างเดียวนิติศาสตร์อย่างเดียว อ่า
ขออนุญาตครับที่พี่เสรีเนี่ยฟ้องผมเนี่ยเพราะว่า พี่ศิรีด่าผมก่อนอ๋อด่าเขาก่อนแล้วเสด่าเขาเปล่าโอ้ผมก็ด่าเขากลับอ๋อแล้วตอนที่เขาด่าเสฟ้องบอกผมได้ฟ้องแต่ตอนที่เสด่าเขากลับนี่เขาฟ้องเสนะงั้นเสก็ผิดดิเอ้า อย่างนี้ไปปรึกษาศาลติดคุกเลยก็ใหญ่มาคือศาลเนี่ยเขาจะไม่รับรู้เรื่องหลักรัฐศาสตร์เขาจะนิติศาสตร์เป็นหลักก็เหมือนดูท่านพลตำรวจเอกวาสนาใช่ไหม
อ่า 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 ดูเรื่องพยานหลักฐาน
ท่านพลตำรวจเอกวาสนาจะมาเอาความดีความชอบมาจับไม่ได้
อ่า อ่า
ท่านอธิบดีกรมการปกครองวีระชัยเรื่อยเนี่ย
ครับ
จะมาเอาความดีความชอบมาจับอีกคนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็น10 จังหวัดนี้
อ่า
ก็มันเป็นระบบมันคนละระบบกัน
สรุปแล้วตอนนี้เสแดงเนี่ยรู้เรื่องตำรวจเยอะแต่เรื่องที่สู้กันทุกวันนี้แก้เรื่องส่วนตัวให้หมดก่อนที่เขากล่าวหา
ครับ ครับก็มัน60 กว่าคดีอ่ะ
เสแดงเป็นที่พึ่งของชาติบ้านเมืองได้ยังไงบ้างในภาวะนี้รู้สึกว่าทหารเนี่ย
อย่างน้อยเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะที่มันกระแสสะท้อนออกไปจากหลังจากผมออกหนังสือคมเสือแดงที่
อ่า
present ตัวเองเพื่อให้รู้ว่าเราเป็นใครใช่ไหม
อ่า
ตอนแรกก็เพราะสื่อเนี่ยสื่อเขาจะเกาะอยู่ตามโรงพักก็จะเข้าข้างตำรวจตลอดอะ
อ่า
กลายเป็นเรานี่เลวร้ายอะสร้างภาพทหารเลวร้ายสังคม
อ่า
นะไม่รู้สื่อเขาก็เข้าใจเพราะเขาอ่านหนังสือเข้าใจแล้วตอนเราเปิดเว็บไซต์อีกไอ้ตัวนี้มันสะท้อนทำให้วันนี้เนี่ยคนไม่กลัวตำรวจใช้กฎหมายรังแกประชาชนเราจะเห็นว่าประชาชนเริ่มโวย
อ่า อืม
เริ่มมีฟ้องตำรวจกลับเริ่มหัวหมอเริ่มอะไรว่าระบบกล่าวหาเริ่มอะไรเนี่ยใช้ศาลเป็น
อ่า
ใช้ศาลในงานเยอะมากตอนนี้เพราะว่าไม่
เขาเรียกใช้กระบวนการทางศาลเป็น
ใช่คือการไปแจ้งความตำรวจตำรวจไม่รับแจ้งความขอรับเงินไม่รับแจ้งความใช่ไหมดีแล้วเอาแจ้งความเลยไม่รับแจ้งความเสร็จเอาใบที่ไม่รับแจ้งความเนี่ยจากนั้นเราไปทำคำฟ้องไปฟ้องศาลตรงเลย
อ่า
ไอ้ตำรวจติดคุกอ่ะ
อ่า
คือศาลเนี่ยตรงเลยคือศาลนี่จะแล้วตำรวจเองก็กลัวศาล
ครับ
เพราะว่าศาลนี่อยู่นอกระบบคือศาลนี่ลอยเหมือนกับดวงดาวที่ลอยอยู่กลางอากาศให้ความเป็นธรรมให้บริการ
ทำไมเสแดงเป็นทหารคนเดียวที่ออกมาว่าทหารด้วยกันว่าไปตีกอล์ฟบ้าง แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ประเทศไทยเนี่ยประชาชน ภาคธุรกิจเรื่องต่างเนี่ยเขาเดือดร้อนกันมากมายก็เพราะทหารนี่แหละทำไปทำมาก็ไม่มีใครกล้าว่ากันนะมีเสแดงออกมาว่าคนเดียว
คือทหารเป็นองค์กรแรกที่สร้างชาติ
อืม
และทหารคือองค์กรสุดท้ายที่จะทิ้งชาติ
ตอนนี้
ทหารเนี่ยไม่มีใครจะรู้จักทหารนอกจากทหาร
ครับ
รถถังต้องปราบด้วยรถถังผมเป็นผู้พันรถถังนะ
ครับ
ผมเป็นอดีตผู้ขับกองพันรถถังผมอยู่กับรถถังมาตลอดอย่างรถเกาะ V150 ใช่ไหมบอกรถเกาะจมเลนใครยังไม่เคยเห็นรถเกาะจมเลนผมก็โชว์รูปรถเกาะจมเลนก็ผมใช้รถเกาะ
อ่า
V150 รถเกาะล้อโตมาตั้งแต่เด็ก4 ล้อมันยังจมมา8 ล้อไม่จมได้ไงเขาบอกปล่อยลมยางผมก็เถียงมาบอกปล่อยลมยาง80 ปอนด์ปล่อยไป45ปล่อยไป15มันยังจมเลยแค่4 ล้อมันยังจม3 วันพอ 8 ล้อมันจม3
อ่า
อาทิตย์ใช่ไหมกว่าจะขุดขึ้นมาเนี่ยใช่ไหมฮะผมก็อธิบายก็มาถึงก็
อืม
เพื่อนฝูงก็มาบอกว่ามึงบอกให้ดีหน่อยบอกเฮ้ยมันไปไม่ได้บ้านเราต้องใช้สีขาวเพราะผมเป็นคนใช้รถเกาะ V150 เป็นคนรถเกาะล้อโตใครจะมารู้จักรถถังรถเกาะดีเท่ากับทหารมาใช่ไหมครับแต่ผมก็อธิบายทีนี้จะพูดถึงว่าศักดิ์ศรีของทหารเนี่ยสำคัญ
อ่า อ่า อืม
ศักดิ์ศรีคนเราที่จะเป็นใหญ่ในกองทัพเนี่ยมันอยู่ที่การที่ขึ้นมาตามลาย
อืม
แล้วก็ผู้บัญชาหยิบขึ้นมาแต่ไม่ใช่ว่าทหารที่มาเป็นนักรบ
อืม
หรือมันได้ขึ้นมันใหญ่ก็ไม่ใช่นักรบเยอะแยะนั่งส่องพระเพราะประจำเนี่ยมันร้อยเนี่ยไอ้คนรุ่น100คนมันจะดังอยู่เก่งก็สองสามคนเท่านั้นเอง
อ่า อ่า
แต่ไอ้นักรบที่มันนั่งส่องพระอยู่แถวห้างบางลำพูพวกประจำเนี่ยมันเยอะแยะหมด
อ่า
ฉะนั้นผมได้แอนตี้อันหนึ่งก็คือพวกการทหารตีกอล์ฟตีกันตั้งแต่บ่ายวันพุธเสาร์อาทิตย์ก็ตี
หมายถึงว่าในวงการทหารเนี่ยการโยกย้ายก็มีความไม่ยุติธรรมเหมือนกัน
ผมแอนตี้ ผมแอนตี้หมด
เด็กใครเส้นใครใครเป็นนาย
เพราะว่าไม่มันก็ขึ้นตามลายอะแต่ขึ้นตามลายแต่ไอ้นั่นอีกกรณีหนึ่งขึ้นตามลายมันก็ไปตามลายของมันเนี่ยจะให้เก่งมันก็ต้องแล้วแต่
อ่า อ่า
ลูกพี่ใครขึ้นเคยอยู่บนดอยด้วยกันเคยออกรบด้วยกันอะไรมันก็มีใช่ไหม
อ่า
แต่ที่ผมบอกว่าไอ้ตีกอล์ฟไอ้นักกอล์ฟไอ้มึงกอล์ฟกี่ทีก็อยู่ในก้นกอล์ฟอะไรเนี่ยไอ้นี่เป็นคำพูดผมแล้วก็รุ่นพี่เวลาเจอเขาก็
อ่า อ่า
ส่วนมากก็จะหัวเราะก่อน
อ่า
ไอ้แดงมึงชอบด่าทหารนักกอล์ฟแต่กูก็ตีทุกวันใช่ไหมแล้วก็แต่มึงพูดมันไม่มีใครกล้าเถียงทุกคนเพราะว่ามันตีกันทุกคนนะมึงไม่ตีก็ไม่ได้ก็ปรับย้ายกันนะน้ำกอล์ฟมึงไม่ตีก็เพราะมึงไงไม่ตีไงสมหน้าแล้วมาด่าเขาอีกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขำบอกแล้วก็เถียงมันไม่ได้กูตีจริงใช่ไหมตีใช่ไหมคนเรามันต้องมัน
อ่า อ่า อ๋อ อ๋อทหารนี่เขาตกลงย้ายกันในสนามกอล์ฟเหรอครับ
แต่ก็เป็นคำอำก็ผมอำผมคนเดียวอะเป็นมาเถียงผมไม่ได้ด้วยใช่ไหม
อ๋อ แสดงว่าที่ทหารก็ชอบไปตีกอล์ฟนี่คือไปตกลงกันว่าใครจะย้ายใครขึ้นตำแหน่งขึ้นลงอย่างนั้นเหรอ
คือตีกอล์ฟเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่าสนามของหน่วยทหารเนี่ยก็เป็นสนามกอล์ฟกันหมดใช่ไหมแล้วก็อย่างหนึ่งใน10เนี่ยไอ้ไม้กอล์ฟอันหนึ่งมันแพงกว่าเงินเดือนใน10
อ่า
3-4 คนรวมกันดิใช่ไหมแล้วก็ไปตีกันตั้งแต่บ่ายวันพุธอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์ใน10ก็นั่งดูอยู่
อ่า อ่า
เอาพลทหารใน10ไปเก็บลูกกอล์ฟอะไรต่างๆเงี้ย
อ่า
อะไรเงี้ยคือผมไม่เห็นด้วยผมนี่ anti ผมนี่ anti
อันที่นะ
แต่ทีนี้ไอ้พวกไอ้กำมือ anti ก็ anti ไปแต่แล้วก็ไม่ใครกล้าด่าอะไรผมได้ใช่ไหมเพราะว่าผม anti แล้วผมพูดออกอากาศทุกครั้งอ่ะ
เสแดงพูดตรงๆแบบนี้ว่าพวกกันเองแบบนี้ไม่กลัวโดนปลดจากนายพลมั้ง
ไอ้พวกนี้ไม่ไปด่าผู้บังคับบัญชา อันนี้วิพากษ์วิจารณ์นอกระบบก็คืออธิบายบอกว่าไอ้นักกอล์ฟ
ถ้าวิพากษ์วิจารณ์อดีตผู้บังคับบัญชาได้ไหมครับที่ออกไปแล้วเกษียณไปแล้วหมดอำนาจไปแล้วอย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็พูดถึงท่านได้ครับท่านเป็นผู้ใหญ่ครับพูดถึง
ถ้าอย่างนั้นครั้งหน้าต้องพูดถึงท่านสักหน่อยกันแล้วกันครั้งนี้พอดีหมดเวลาพอดีท่านผู้ชมครับต่อเสแดงตอน2นะครับพบกันวันพรุ่งนี้ดูว่าเสแดงจะพูดถึงอดีตผู้บังคับบัญชาหรืออดีตนายทหารที่สร้างวีรกรรม ในสิ่งที่ประชาชนพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจอย่างไรพบกับเสแดงภาค2นะครับวันพรุ่งนี้ วันนี้คนดีมีสาระต้องลาไปก่อนขอบคุณนะครับ ดีครับขอบคุณครับ
ครับ ให้พูดถึงปฏิวัติเนี่ยผมจะบอกให้ก็ได้ว่ามันปฏิวัติหมดเลยในสไตล์ของเสแดง
ไม่ได้
เพราะผมเป็นผมพี่แดง
บทกวีบทนี้ ผมจึงตั้งชื่อว่า หมวกเกราะไพร่ ยอดขุนพล
วันนี้ประชาชนกลับรู้จักคำว่าอำมาตยาธิปไตย
โดนเกล้า โดนกระหม่อม โดยเดชะ อาชญาสิทธิ์พุ่งเจาะตัดสินประหาร หมวกเกราะไพร่ ยอดขุนพล บัญชาการ คากระสุนอวตารประทับคุม
ผมยังไม่รู้จักเลยผมเนี่ยเป็นคนเคยอยู่ในระบบอำมาตย์แล้วฟ้าลิขิตให้มาช่วย วางแผนมือกับพระยาพิเภกให้มาอยู่กับพระรามพระลักษณ์จะได้รบกับยักษ์ได้
เขาหมายดับวิถีวีรภาพ ให้เลือดอาบล่วงลับลงทับถม เกียรติยศเปื่อยยุ่ยเป็นเลนตม เหยียดกดคมผู้เขาขาดเพิ่มหวาดกลัว
ผมก็เป็นทหารคนเดียวที่เป็นนักรบที่ผมโชคดีนะที่ผมรบกับข้าเสือทบ
ตรงเกล้า ตรงกระหม่อมตัดเดชะ ตรงเกล้า ตรงกระหม่อมตัดเดชะ ปล่อยลูกปืนแล่นเข้ามา
ถึงเวลานี้นะคะก็เกิน1วันแล้วค่ะที่
ปะทะหัว จากเมฆมืด
ถูก
ดำทะมึน
ยิง ในขณะที่ยืนอยู่ที่บริเวณแยกศาลาแดงเมื่อคืนนี้
หม่นหมองมัว เราจะจดจำไว้
และจนถึงขณะนี้นะคะยังต้องรับการรักษาตัวแล้วก็
ชั่วชีวิต
ให้กำลังใจ
อาการยัง
นะครับเวลาระเบิดลงวัตโกนเสแดงมาแล้วผมไม่เกี่ยวผมไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย
ปณิธานหารพิทักษ์ประชาชน ปณิธานหารพิทักษ์ประชาชน เจตจำนงยอดขุนพลประกาศสิทธิ์ เจตจำนงยอดขุนพลประกาศสิทธิ์ ต้องกำหนดเป็นเข็มมุ่งมั่นคงคิด สืบทอดต่อพันธกิจท่านขุนพล
ตีสี่ผมก็ตื่นเสริมสร้างความมั่นคงผมรักษาชีวิตประชาชนว่าถ้าทหารเข้าตีคนต้องตายน้อย
เหล่านักรบโลนินทั้งหลายเอ๋ย เท่ากระดูกนายรำเพยเป็นฝุ่นผง กระจายฟุ้งทั่วถิ่นฐานทุกมณฑล รอชำระคนที่สั่งสังหารนาย รอชำระคนที่สั่งสังหารนาย